ถ้าผมเริ่มเก็บ SCHG และ VGT ดีไหมครับ ถ้าคุณพี่เข้าใจความเสี่ยง แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย มันได้ผลตอบแทนมากกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วเราก็เข้าใจมันอะพี่ลงทุนได้ครับ พี่ ดี ซี เอ ได้ยาวๆเลยนะครับ ซึ่ง SCHG เนี่ยคือ top สองร้อย ตัวแรกนะครับ กระจาย เก้า sector นะครับ มันจะคัดเฉพาะเติบโตจริงๆนะครับ สองร้อย ตัวแรกจาก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะ ซึ่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมันคือ ห้าร้อย ตัวแรกก็จริงแหละ แต่มันจะมีพวกหุ้น defensive หุ้นที่แบบอิ่มตัว หุ้นแบบอุตสาหกรรมวัฏจักรอยู่ด้วยไง แต่มันไม่เติบโตไงเขาก็คัดออกเหลือแค่สองร้อย ใช่ไหมฮะ ส่วน VGT เนี่ยคือ tech ล้วนๆเลย เทคโนโลยีล้วนๆ แบบ สามร้อย ตัวแรกเลยของอเมริกา ซึ่งมันก็เป็นแนวคิดที่ว่าถ้าเกิดคุณพี่จะซื้อ VGT เนี่ยคุณพี่ต้องมีความคิดว่าอนาคตพี่ต้องเห็นจาวิสอนาคตพี่ต้องเห็นแบบเหมือนในหนังไซไฟอะไรต่างๆ ที่พี่คิดว่ามันน่าจะมี อันนี้ไม่ได้เวอร์เกินจริงนะ ไม่ได้เวอร์เกินจริง พี่จำตอนพี่เด็กๆได้ไหมที่มันจะมีหนังเรื่องนึงที่แบบว่าตึกอะอ่ะตึกมันจะมีแบบโฆษณาโทรทัศน์จอใหญ่ๆอะใครจะคิดว่า ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอะมันจะมีจริงๆ ทุกวันนี้มี ถูกไม่ต้องไหมฮะ เหมือนกันครับ อะไรต่างๆที่เราเห็นในหนังอะเชื่อเถอะครับว่าอีก สามสิบ ปี สี่สิบ ปีข้างหน้า ถ้าคุณพี่เชื่อจริงๆว่ามันจะมี VGT เหมาะกับพี่ครับ